สวัสดีครับ อายุ 27 ย่าง 28 แล้ว อยากปรึกษาเรื่องลดความต้องการทางเพศของตัวเองเนี่ยนะคะ ลงเนื่องจากว่ามีความต้องการทางเพศไม่เท่ากับแฟนทำให้มีปัญหากันขอบคุณครับ
ถ้าเราไม่ปรับเราก็ช่วยตัวเองแบ่งเบาภาระฝ่ายหญิงลงนะคะด้านที่สองบางคนไม่ได้มีรสนิยมที่ช่วยตนเองการลดอารมณ์ทางเพศนั้นเคยคุยกันหลายครั้งว่าคนเรามีเวลา
อืม อืม
24 ชั่วโมง ถ้าเรามีเวลาเยอะเราก็จะมีอารมณ์ทางเพศเยอะ ก็คือสรุปว่าทำตัวให้ยุ่งเข้าไว้นะคะ
<chuckles> อืมอืม
หรือบางคนชอบไปป่าไปแคมป์อะไรพวกนี้มีเรื่องที่จะต้องออกกำลังกาย มีเรื่องที่จะต้องคิดต้องทำหรือมีงานอดิเรกสรุปว่าเราก็สามารถลดอารมณ์ทางเพศได้ เชื่อว่าการลดอาหารโปรตีนจะลดฮอร์โมนทางเพศก็คือลดความต้องการทางเพศลง
อ๋อ
ก็ลดอาหารโปรตีน เว้นการดื่มสุรานะคะ
อืม
การกินเหล้าน้อยๆนี่ก็จะเพิ่มอารมณ์ทางเพศนะคะ
<chuckles> ค่ะ
ก็สรุปว่าการจะลดอารมณ์ทางเพศก็มีหลายปัจจัยทีเดียวนะคะง่ายที่สุดก็คือการช่วยตัวเองไปนะคะ
อืม อืม
การมีอารมณ์ทางเพศเยอะเนี่ยบ่งบอกข้อหนึ่งก็คือสุขภาพกายสุขภาพใจคนดี อันนี้เป็นเรื่องที่ดี แต่ถ้ามีปัญหาคู่ครอง อันนี้ก็ทำได้สองอย่างคือเราลดเขาเพิ่ม ทีนี้ตัวเขาถ้าน้อยมากเลย ก็อาจจะต้องพาไปพบแพทย์ ซึ่งตรงนี้ไปดูว่าฝ่ายหญิงมีปัญหาอะไรไหมก็เป็นคำแนะนำทั่วๆไป
ค่ะ ค่ะ
รักคืออะไร